อันนี้ต้นยูคาเจ้า ตัดไปละครั้งเจ้ามันแต่มันออกเองแหมนะเจ้าเนาะ มันมีหน่อมีอันนี้นี่นะเจ้าเนาะ ไม้ยูคาก็ทำประโยชน์ได้หลาย เสียงงัวนะเจ้าเสียงงัว มันไปตั้งปุ้นแล้วเจ้าเหนื่อยแล้วเจ้าอิด มัน นี่นี่ก็ต้นยูคาเจ้า ต้นยูคา ต้นยูคา ต้นยูคาลิปตัส ถ้ามันใหญ่พอใช้งานได้ก็ ตัดนะจ๊ะเนาะตัดเป็น ไม้ประโยชน์ใจสอย หรือบางทีเพิ่นก็มีคนมาซื้อเนาะ คนมาซื้อ เสียงไก่ขัน นี่ต้นยูคาทั้งนั้นเจ้ะ ตัดแล้วก็ออกมาเองเจ้ะเหมือนต้นสัก จะดีเหมือนกันนะจ๊ะเนาะตัดแล้วก็ออกมาเอง ป้าระวีหอบแล้วเจ้า ต้นยูคานี่จะปลูก ด้านนี้จะปลูกต้นยูคามันรอบสระนะจ๊ะรอบสระด้านนี้ แต่รอบสระด้านโน้นเป็นปลูกพริกปลูกผักอย่างนะจ๊ะ ด้านนี้จะเป็นต้นยูคาเพราะว่าปลูกไว้ ปลูกไว้นานแล้วเจ้า ปลูกไว้เมินแล้วนะจ๊ะเนาะพอตัดก็ออกมาใหม่นะจ๊ะเนาะ ใช้สอยได้อีก ตรงปุ้นก็เป็นสวนกล้วยนะจ๊ะ ให้เบาเป็นปลูกกล้วยเห็นเคยไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เคยไปทางปุ้นแล้ว วันนี้มาถ่ายสวนให้ดูอีกนะจ๊ะเนาะ มีสระป่าตัวสระป่าอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไร่นาสวนผสมแต่นะจ๊ะเนาะ มีตี้ทำนาแล้วก็มีสระเลี้ยงป่าแล้วก็ เลี้ยงไก่เจ้าแล้วก็ปลูกพืชต่างๆนะจ๊ะเนาะ พริกก็ยังก็มีอยู่ตั้งปูนนะจ๊ะเนาะ เคยถ่ายแล้วนะจ๊ะเนาะ เนี่ยนี่ยูคาเนี่ยนี่ไม้ยูคา มันงอกลงมาอีก หมดแล้วจ้ะหมดขึ้น ไม้ยูคาลิปตัส ต้นยูคาลิปตัสนะเจ้าคลิปนี้มีไว้แต่อีนะเจ้าสวัสดีเจ้า